การคนหลังข่าวนะคะในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกรณีของสปคมนะคะว่าตอนนี้มีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยที่ประเมินกันไว้ว่าระลอก2เนี่ยมาแน่แล้วถามว่าจะมาในช่วงไหนคาดการณ์กันว่าดีไม่ดีอาจจะเป็นในช่วงเปิดเทอมประมาณวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่จะต้องมีการจับตาดูกันต่อไปนะคะโดยนายแพทย์อเนกมุ่งอ้อมกลางซึ่งเป็นผู้อำนวยการสปคม.สถาบันป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะว่าตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่องบางช่วงเวลาก็เป็นศูนย์แต่ว่าประชาชน ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ยังไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะเพราะว่ามันยังไม่หมดไปจากประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงที่เด็กนักเรียนใกล้เปิดเทอมในช่วงที่มีการผ่อนคลายสถานการณ์และมาตรการต่างๆเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยเป็นช่วงที่อันตรายแล้วก็สุ่มเสี่ยงในการเกิดการระบาดระลอก2เพราะฉะนั้นพ่อแม่ประชาชนผู้ปกครองต้องเฝ้าระวังอาการเจ็บป่วยของเด็กด้วยถ้าเกิดพบว่ามีอาการคล้ายกับไข้หวัดไอจามต้องรีบให้หยุดเรียนแล้วต้องพาไปพบคุณหมอทันทีจะได้สกัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่จะกระจายสู่วงกว้างนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการจัดหาเชื้อ เป็นการจัดการเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้หมดไปจากประเทศไทยวิธีการเดียวที่ยังคงย้ำกันคือการผลิตวัคซีนนั่นเองเดี๋ยวลองฟังคำให้สัมภาษณ์จากผู้อำนวยการสปคม.ค่ะ
การค้นหาผู้ติดเชื้อนะครับเราก็แบ่งพื้นที่ในการจัดการ ในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเปราะบางของกรุงเทพมหานครเรา Active Case Finding ตั้งแต่เราเริ่มต้นโครงการมาเราทำได้ทั้งหมดประมาณ 5,700 กว่ารายยังมีพื้นที่ที่ยังเป็นปัญหาที่เราต้องเฝ้าระวังปัญหาที่เราจะตรวจจับได้เร็วที่สุดก็คือกลุ่มอาการของกลุ่มอาการหวัดดังนั้นถ้าคุณกลับเข้าไปทำงานเมื่อไหร่ถ้ามีไข้มีไอมีเจ็บคอมีน้ำมูกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเมื่อไหร่นี่สิ่งนี้คือสัญญาณเตือนที่ท่านต้องมาตรวจสุขภาพต้องมาตรวจที่หน่วยบริการที่สามารถตรวจโควิดได้ เน้นย้ำนะครับศูนย์ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยจะปลอดภัยศูนย์บ่งบอกสัญญาณว่าเชื้อมันลดลงเชื้อมันลดลงแล้วเราสามารถทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ที่จะกล้าเข้ามาเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าข้างหน้าได้แต่ยังต้องเฝ้าระวังที่จะ เกิดการระบาดใหญ่ขึ้นมาก็คนที่อยู่ด้วยกันเด็กก็จะมีมาตรการของเด็กเด็กเขาก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยเวลาเล่นด้วยกันเมื่อไหร่เขาก็ไม่ค่อยล้างมือนี่คือความเสี่ยงของเด็กที่จะมาอยู่ร่วมกันนะครับแต่ไงก็ตามเราสามารถใช้วิธีการเฝ้าระวังกลุ่มอาการได้ ถ้ามีอาการปุ๊บเราจับได้ว่าในห้องนั้นมีไข้ตั้งแต่2คนขึ้นไปเราจับได้ว่าตั้งแต่ห้องนั้นมีเป็นหวัดตั้งแต่2คนขึ้นไปสิ่งเหล่านี้จะมีหน่วยงานป้องกันและควบคุมโรคเข้าไปตะครุบที่โรงเรียนแห่งนั้นเข้าไปที่ห้องนั้นเข้าไปเสร็จจับตรวจทั้งหมดจับหยุดทั้งหมดเด็กนักเรียนห้องนั้นก็จะปลอดภัยดังนั้นมาตรการสำคัญคือครูครับอยากจะบอกประชาชนว่าครูกับผู้ปกครองทั้งสองส่วนถ้าคนไหนเป็นหวัดมีไอมีเจ็บคอเป็นมูกหยุดเลยครับหยุดก่อนไม่ต้องเข้าไปปนเปื้อนไปที่เพื่อนร่วมห้องการระบาดในห้องนั้นก็จะจบไปก็บอกว่าเคสที่เป็นศูนย์ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยไม่มีเชื้อข้อที่หนึ่ง ดังนั้นมาตรการที่เราจะต้องใส่เข้าไปให้ชัดก็คือหน้ากากอนามัยต้อง 100% นะครับ2เจลล้างมือต้องมีทุกจุดในที่ทำงานต้องหาให้ได้ง่ายทุกคนเข้าไปให้ถึง3ครับระยะห่างทางสังคมจำเป็นต้องมีอยู่โดยเฉพาะ สิ่งสำคัญคือการกินร้อนเนี่ยครับแล้วก็ช้อนไข่ช้อนมันผมว่าน่าจะถึงเวลาที่ต้องพกช้อนไปทานอาหารตามโรงอาหารหรือไม่ ถ้าเราไม่สามารถห่อข้าวไปกินได้ช้อนที่เรามีอยู่ช้อนเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆที่การแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันถ้าประชาชนสามารถลด ปฏิบัติตามได้หน้ากากอนามัย นะ เจลล้างมือระยะห่างไว้ได้ช้อนไข่ช้อนมันที่มีอยู่เตรียมไปได้สิ่งเหล่านี้ก็จะชะลอการระบาดได้ไปยาวเลยครับเชื่อมั่นว่า พอที่จะทำให้วัคซีนเข้ามาในประเทศไทยได้ครับ
ก็อย่างที่คุณหมอบอกไว้นะคะว่าสถาบันป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองเน้นการทำงานเชิงรุกค่ะไปปูพรมเลยตรวจค้นหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ในแหล่งชุมชนอย่างต่อเนื่องทั้งที่บางเขนทั้งที่คลองเตยแล้วก็มีการสุ่มตรวจกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางเช่นคนขับรถแท็กซี่ล่าสุดนะคะภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ร่วมกันกับบริษัท MP Group ประเทศไทยและรายการคนหลังข่าวทาง TNN ช่อง 16 นี่แหละไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิป่อเต็กตึงที่เป็นหน่วยปฏิบัติงานส่วนหน้าจะได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติงานและปฏิบัติหน้าที่นั่นเองค่ะใน